เวลาเห็นคนแต่งงานกันคุณเคยมีคำถามไหมคะว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยแต่งงานกันไปทำไม มันสำคัญจริงๆไหม มันจำเป็นจริงๆไหม และการแต่งงานในแต่ละงานเนี่ยนะคะ มันก็ดูใช้งบประมาณที่ไม่น้อยเลยทีเดียว ในมุมของเบลนะคะที่สัมผัสกับการจัดงานแต่งงานมาเยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟัง สาม ข้อค่ะว่าจริงๆแล้วการจัดงานแต่งงานเนี่ยมันจำเป็นจริงๆไหม คนเราเนี่ยแต่งงานเพื่ออะไรกันแน่ ข้อแรกเบลมองว่ามันอยู่ที่การที่คุณให้คุณค่าให้ความหมายของการแต่งงานไว้ว่ายังไงค่ะ บางคนนะรู้สึกว่าอ่ะรักกันมาสักระยะและยังไงก็ต้องแต่งเพราะว่าสังคมเนี่ยถ้าคนรักกันนะคะอยากจะอยู่ด้วยกันต่อไปเดี๋ยวก็ต้องมีการจัดงานแต่งงาน ส่วนบางคนเนี่ยใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าอยากจะมีงานแต่งงานสวยๆใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวๆฟูๆนะคะเพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้ใส่ชุดนั้นยืนเคียงข้างคนที่เขารัก แต่ก็มีบางส่วนค่ะที่มองว่าจริงๆแล้วพิธีการแต่งงานเนี่ยมันไม่ได้สลักสำคัญไม่ได้จำเป็นอะไรเลย แค่คนสองคนที่รักกันนะคะอยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาหากินคอย support คอยช่วยดูแลกันและกันไปตลอดเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะคะ บางส่วนค่ะเขาก็เลยเลือกที่จะจดทะเบียนสมรสกันเฉยๆเพื่อความสะดวกในการทำนิติกรรมต่างๆ ดังนั้นเบลมองว่าก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะต้องหาคนที่ให้คุณค่าเกี่ยวกับการแต่งงานที่ตรงกันนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่เหมือนกันค่ะ ข้อสองค่ะนอกจากตัวคุณแล้วเนี่ยเบลมองว่าครอบครัวแล้วก็ญาติๆเราเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะที่จะทำให้เราตัดสินใจแต่งงาน ถ้าคุณลองสังเกตดีๆนะคะเวลาที่ไปร่วมงานแต่งงานนะคะหลายๆงานเนี่ยแขกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแขกของคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวเบลมองว่ามันเป็นเหมือนงานวันที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาภาคภูมิใจว่าลูกๆของเขาเนี่ยจะได้ไปมีครอบครัวแล้วแล้วเขาก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเออลูกฉันแต่งงานอย่างสมเกียรติแล้วนะดังนั้นหลายๆคนก็เลือกที่จะแต่งงานด้วยเหตุผลนี้ค่ะเพื่อเป็นการบอกพ่อแม่บอกครอบครัวว่าเราโตขึ้นอีกระดับแล้วนะเรามีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วนะเรารับผิดชอบดูแลตัวเองได้แล้วนะหรืออีกบางส่วนที่ต้องพูดตรงๆเลยก็คือจัดเพื่อความสบายใจของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่ไม่ขายหน้าอันนี้เบลก็ต้องขอพูดตรงๆนะคะต่อมาข้อสามค่ะก็มีบางกลุ่มค่ะที่มองว่าการจัดงานแต่งงานเนี่ยเป็นเหมือนงานอีเวนต์งานปาร์ตี้ประเภทหนึ่งนะคะส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้ค่ะจะมีเพื่อนๆเยอะมากนะคะเขาก็เลยมองว่าโอเควันนี้แหละเป็นวันที่ฉันจะได้รวบรวมเพื่อนๆมาสนุกสนานกันมาสังสรรค์มาปาร์ตี้กันนะคะให้เพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีฉลองกับความรักของคุณโดยที่ไม่ได้อิงพิธีการอะไรมากนะถ้าใครเพื่อนเยอะนะคะจะนึกภาพนี้ออกคือเวลาที่เราจะนัดกันไปทานข้าวนัดกันไปเที่ยวเนี่ยโอ้โหยากมากๆกว่าจะรวมตัวกันได้ครบนะคะก็เลยใช้งานนี้แหละเป็นข้ออ้างเป็นเหตุผลที่จะชวนเพื่อนๆมาร่วมงานเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นหลายๆงานที่จัดงานแนวๆนี้ค่ะคืออาจจะจัดแยกจากงานที่เป็นงานผู้ใหญ่อีกงานนึงหรือว่าจัดงานแบบนี้เดี่ยวๆเลยคือเน้นชวนแต่เพื่อนๆของบ่าวสาวมาสนุกกันเต็มที่เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เบลมองว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานเราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่าเราจะแต่งงานไปเพื่ออะไร ถ้าคุณมีเหตุผลรองรับมากเพียงพอเจอคนนั้นที่คุณคิดว่าใช่แล้วคุณรักและพร้อมที่จะดูแลกันและกันไปเรื่อยๆแล้ว มีความพร้อมในด้านต่างๆ ทั้งในเรื่องของอายุหน้าที่การงาน การเงินนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอีกคนนึงรวมไปถึงครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย เบลเชื่อว่าถ้าจัดงานแต่งงานโดยที่พร้อมแบบนี้เนี่ยคุณก็จะมีงานแต่งงานที่มีความสุขแล้วก็เป็นภาพความประทับใจที่คุณจะจดจำโมเมนต์ดีๆในวันนั้นไปอีกตลอดชีวิตค่ะ